สวัสดีครับท่านผู้ชม EP นี้ประจำวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ไปที่สนามกีฬาต้านยาเสพติดสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ชมบรรยากาศการฝึกซ้อมฟุตบอล ของโครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนที่ผู้ปกครองรายได้น้อย โดยวันนี้มีกิจกรรมพิเศษเวลา 8:30 น.คณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตออกค่ายกิจกรรมอาสาพบปะให้ความรู้กับน้องๆในโครงการ เกี่ยวกับการรับประทานอาหารให้ได้โภชนาการประเภทนักกีฬาฟุตบอล แนะนำการรับประทานอาหารประจำวัน ในการหลีกเลี่ยงอาหารชนิดที่รับประทานแล้วทำให้ฟันผุ มีกลิ่นปาก ตลอดทั้งได้ทดสอบความรู้ความสามารถของเยาวชน และพี่ๆคณะทันตะได้นำขนมมาให้เด็กๆได้รับประทาน เด็กๆให้ความสนใจ เพราะพี่ๆคณะทันตะให้ความรู้แฝงไปด้วยความสนุกสนานทำให้เด็กๆที่ได้ เข้าอบรมรับความรู้ในวันนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วันเสาร์หน้าพี่ๆมาอีกนะครับ
มามันแบบมีกลิ่นปากอะไรอย่างเงี้ยสาเหตุมันเป็นเพราะว่าในปากเรามันก็คือมีเชื้อโรคมีแบคทีเรียอยู่แล้ว แต่ว่า คือเราจะเรียกกันว่าเป็นเหมือนแบคทีเรียดีละกัน เป็นแบคทีเรียที่คอยเหมือนแบบ ทำให้ช่องปากเรามันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ตัวแบคทีเรียตัวเนี้ยมันชอบกินน้ำตาล พอมันมีน้ำตาลเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำให้แบคทีเรียมันโตขึ้น
ตัวฟันกับรากฟันถูกไหมเหมือนคนเราอ่ะมีตัวฟันแล้วก็มีขาลงไป ไม่ใช่ไหมมันต้องมีอะไรบ้าง
มี
สีขาวเรียกว่าอะไร มันจะมีชั้นนอกสุดที่เป็นเคลือบฟัน ต่อมาชั้นถัด
ฟันก็จะมีทั้งหมด3ชั้นคือชั้นเนื้อฟันชั้นเนื้อฟันแล้วก็โพรงประสาทฟัน แล้วบางทีอ่ะชั้นเนื้อฟันมันจะมีแข็งแรงที่สุดที่เอาไว้
มองในช่องปากของเราเราจะเห็นแค่ส่วนนี้ขึ้นมาถูกป่ะแต่เราอะเห็นเป็นสีขาวๆทั้งอันเลยฟันแตกอะ เราก็จะเห็นอะไร เนื้อฟันซึ่งเนื้อฟันจะมีสีเหลืองกว่า ที่เราเห็น
มันได้อยู่แล้วแหละไม่ต้อง
เราเข้าใจป่ะพี่สอนใหม่
จริงเหรอ
งงไหมอันเนี้ย
6 5 30กินได้เลยให้น้องกินเลย
เจาะกินแล้วรู้ว่าแกให้เจาะกินเลย
เปล่าน้อง
ที่2ได้14 7ครั้งที่3ได้21 7ครั้งที่4ได้
เมื่อพี่ๆคณะทันตะมรังสิตทำกิจกรรมจบ ก็เป็นการทดสอบระบบทีมเพื่อเตรียมความพร้อม เดินทางไปเยือนนักรบสาวเมืองปลานา ในวันที่ 12 สิงหาคม ที่โรงเรียนวัดโพลังกา อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี